นิทานเรื่องลูกกตัญญู กล่าวถึงชายหนุ่มสองคนพี่น้อง คนพี่แต่งงานกับลูกสาวเศรษฐี ส่วนคนน้องแต่งงานกับลูกสาวคนจน วันหนึ่งพ่อผู้ชราได้เดินทางไปเยี่ยมเยียนถามข่าวคราวของลูกทั้งสองคน โดยไปหาลูกชายคนโตก่อน ครั้นไปถึงบ้าน พ่อก็ตะโกนเรียกลูก แต่ลูกชายกลับอับอายที่พ่อเป็นคนยากไร้ จึงทำเป็นไม่รู้จัก ไม่พูดไม่จา และไม่ให้การต้อนรับพ่อ พอถึงพ่อจึงไปหาลูกชายคนเล็ก ซึ่งลูกชายคนเล็กเป็นผู้ที่มีความกตัญญู ให้การต้อนรับพ่อด้วยความสำนึกในพระคุณ เพราะแม้จะยากจนเพียงใด ลูกชายก็หาข้าวหาน้ำให้พ่อกินอย่างอิ่มหนำสำราญ ซึ่งก่อนที่พ่อจะเดินทางกลับไป ก็ได้บอกกับลูกชายคนเล็กว่า เวลาหามพ่อไปป่าช้า ถ้าจะมีตัวอะไรมาเกาะปากโลงก็ให้เจ้าเก็บไปเลี้ยงนะลูก ครั้นถึงวันที่พ่อจากไปด้วยความแก่ชรา ขณะนั้นที่กำลังหามโลงของพ่อไปประกอบพิธีในป่าช้า ปรากฏว่ามีนกตัวหนึ่งบินมาเกาะอยู่ที่ปากโลงของพ่อ ลูกชายคนเล็กจึงนำนกตัวนั้นไปเลี้ยงตามคำบอกของพ่อ ลูกชายคนเล็กเลี้ยงดูนกด้วยความรักและความทะนุถนอม เพราะเมื่อนกนั้นร้องขึ้นมาคราวใด เงินทองมากมายก็จะร่วงหล่นออกมาจากปากของนกทุกครั้ง สร้างความร่ำรวยให้กับชายหนุ่มเป็นอย่างมาก ในขณะที่ลูกชายคนโตผู้อกตัญญูกลับมีฐานะยากจนเรื่อยๆ ฝ่ายลูกชายคนโตพอทราบข่าวว่าน้องชายของตนนั้นร่ำรวยเพราะมีนกวิเศษ ด้วยความโลภและอิจฉาริษยา จึงรีบเดินทางมาขอยืมนกวิเศษของน้องทันที ซึ่งน้องชายก็ให้พี่ชายยืมนกไปด้วยความเต็มใจ เมื่อลูกชายคนโตกลับมาถึงบ้าน นกก็ร้องขึ้นทันที ปรากฏว่าไม่มีเงินทองร่วงหล่นออกมาจากปากของนก แต่หลังคาบ้านของเขากลับพังทลายลงมาทั้งหมด ด้วยความโมโหที่นกนั้นร้องจนทำให้บ้านของตนพัง ชายหนุ่มจึงฆ่านกแล้วเอาไปเผาไฟทิ้งทันที เมื่อน้องชายรู้ว่าพี่ชายของตนได้ฆ่านกตายเสียแล้ว ด้วยความอาลัยรักและสำนึกในบุญคุณของนกน้อย เขาจึงรีบไปเก็บกระดูกของนก แล้วนำไปทำเป็นหวี ซึ่งเมื่อนำเป็นหวีแล้วหวีผมก็เกิดทองร่วงหล่นลงมาอีก สร้างความร่ำรวยให้กับชายหนุ่มมากขึ้นยิ่งกว่าเดิม ครั้นพี่ชายรู้ข่าวจึงมาขอหวีพิเศษจากน้องไปใช้บ้าง ซึ่งพอพี่ชายนั้นหวีผมก็ร่วงจนหมดศีรษะ พี่ชายก็กลายเป็นคนหัวโล้น จึงใช้มีดฟันหวีทิ้งด้วยความเคียดแค้น น้องชายก็เก็บเอาซีกหวีไปอีก คราวนี้นำเอาซีกหวีไปทำไม้แคะฟัน และเมื่อนำไปทำแคะฟันก็มีเงินทองกระเด็นออกมาจากปากอย่างมากมาย พอพี่ชายได้ยินข่าวคราวความร่ำรวยของน้อง ก็มายืมไม้แคะฟันอีก ครั้งนี้พี่ชายตั้งใจใช้ไม้แคะฟันอย่างเต็มที่ เพื่อให้มีเงินทองกระเด็นออกมาจากปากของตน ผลปรากฏว่าไม่มีเงินทองกระเด็นออกมาแต่อย่างใด มีแต่ฟันของพี่ชายเท่านั้นที่ร่วงออกมาจากหมดปาก จากเรื่องราวของลูกกตัญญู สอนให้รู้ว่า ใครไม่คิดถึงบุญคุณของพ่อแม่ บ้านก็จะพัง หัวก็จะล้าน ฟันก็จะหักเช่นลูกชายคนโตนี่แหละ